Super Chart อันดับที่ 1 แก้บน ก้านตองทุ่งเงิน แน่นอนมากๆสำหรับลูกทุ่งสาวก้านตองทุ่งเงินกับซิงเกิลล่าสุดแก้บนที่ฮอตฮิตติดเทรนด์ไปทั่วบ้านทั่วเมือง สัปดาห์นี้แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้ว ยอดวิว YouTube พุ่งทะลุ 10 ล้านวิวเรียบร้อย แถมยังฟาดอันดับหนึ่งคลื่นลูกทุ่งดัง FM 90 ลูกทุ่งรักไทยอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะก้านตอง ทุ่งเงินค่ะ ตอนนี้นะคะก้านตองมีเพลงใหม่ล่าสุดนะคะกับผลงานเพลงแก้บนและตอนนี้นะคะโอ้โหติดชาร์ตอันดับหนึ่งของลูกทุ่งรักไทยแล้วค่ะขอบพระคุณหลายๆขอบคุณแฟนๆขอบคุณที่แบบว่าให้การตอบรับดีมากๆสำหรับผลงานเพลงแก้บนนะคะเพลงแก้บนนี้จะเล่าถึงเรื่องราวความรักที่อยากจะได้แฟนดีๆเราจะไปบนบานศาลกล่าวที่ไหนได้ไวกระสร้างค่ะพอเราได้ปุ๊บเราต้องไปแก้นี่คือเพลงนี้นะคะต้องฝากติดตามด้วยทางช่อง Grammy Gold Official แล้วก็ขอบคุณทางลูกทุ่งรักไทยด้วยนะคะที่ให้ก้านตองโอ้โหจนมาขึ้นอันดับหนึ่งแล้วตอนนี้ขอบคุณพี่ๆดีเจทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่น่าฮักแล้วก็ให้กำลังใจก้านตองมาโดยตลอดนะคะขอบคุณนะคะ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย